ฟังประกาศรถไฟ EMU จากสถานีวังเวียงไปสถานีนครหลวงเวียงจันท์ที่มีเพียงแค่3ภาษาติดตามได้จากไปไซซีอิงกันต่อเลยค่ะ Ladies and gentlemen the door about close Please and about approach the door do door is The the not to บรรดาทานยิงและทานซ้ายประตูรถไฟจะปิดแล้วตะุนาอย่าหยืนอยู่ใกล้ประตู 刚上车的旅客，请按车票对号入位。随身携带物品，请放在行李架上。较大物品，请放在大件行李架处。行李架上背包侧兜内的水杯、雨伞等物品，请取出，以免掉落砸伤他人。列车前方停站时，万象站。Ladies and gentlemen。 Passengers who have just boarded the train, please be seated according to the seat number on your ticket. Please put your belongings steadily on the specified racks or the luggage room on the far end of the coach. Please take out the cups, umbrellas, and other items in the side pockets of the backpack on the luggage rack to avoid the dropping and hurting others. We are now are the Vien-Tiang arriving at the Station บรรดาท่านยิงเลกทานสายสำหรับท่านผู้โดยสารที่หากขึ้นรถกรุณาเข่เขานังตามบนนังระบุในปี้รถไฟของท่านขอให้บรรดาท่านน้ำกระเป๋าแหลกเครื่องติดตัวของท่านไว้ในสั่งเก็บเงื่อนเื่องของบนนังให้มันเทียมสำหรับจอบน้ำคันหมแหลกเื่องอื่นเม่นว่ให้ออไว้ข้างเทงโดยให้ฮักษาว้ใกล้กับตัวท่าน เพื่อบู้ห้ตกใส่คนอื่นได้หบา,าดเ็บส่วนกระเป๋าขนาดใหญ่ของทานให้หวางไว้จุดวางกระเป๋าขนาดใหญ่ที่ทางรถไฟกำหนดสถานีต่อไปแมนสถานีออนครหลวงเวียงจันทนรถกรุณาใส่ตั๋วเข้าที่น,น,น,ออน,นั่ญญผนนนงผ物品放在 行李架上、背包侧兜内的水杯、雨伞等物品，请取出，以免掉落砸伤他人。列车前方停站时，万象站。达塞，达 EMU。นักงานจูรถไฟขอแจ้งให้ท่านทราบว่า。 การสูบยาภายในรถไฟจะเหตุให้ระบบแจ้งเตือนอัคคีภัยของขบวนรถหนักขึ้นซึ่งจะเย็นให้ขบวนรถไฟลดความไวหรืออาจจะเหตุให้หยุดการเดินทางแบบสุกเสรนซึ่งจะเป็นผลกระทบต่อความปลอดภัยของทุกทางห้ามว่า้สูบยาอยู่ในขบวนรถ EMU ขอให้ท่านผู้โดยสารให้ความห่วมือด้วยขอขอบใจช 欢迎乘坐动车组列车旅行。列车乘务组提示您：吸烟会触发动车组列车烟雾报警，引发列车降速甚至紧急停车，危及公众安全。动车组列车上严禁吸烟，请旅客们予以配合，谢谢。 Ladies and gentlemen, welcome aboard the high-speed EMU train. The train crew reminds you, smoking will trigger the smoke alarm on the train, causing the train to slow down or even make an emergency stop, which would endanger the safety of the public. Smoking is strictly prohibited on the train. Thank you for your cooperation. Choosing China we choosing Leios China Private Way forward u บรรดาทางยนในทางซ้ายขบวนรถไฟใกล้จะถึงสถานีปลายทางสถานีนคร,รนนหลว,เว,วงเวียงจันกรลูรน้าปับตังนางให่ดูทาซื่อโตเก็บเมียนตตผ่ารังเกือและผ่าด้งนห้ดูสภาพเดือย เมื่อขบวนรถไปถึงสถานีตัวลูกางาน,นลงรถไฟยังเบียดเบียดเวลาออกจากรถไฟใส่ในในาาระยะทางระหว่างรถไฟและบอลหยุดรถถังรถไฟเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุขอสแสดงความขอบใจที่ทาใา้บริการทางรถไฟขบวนีอ EYU ของบริษัททางรถไฟแล้วขี่หนักในการเดินทางครั้งนี้พวกข้าพเจ้าหวังว่าจะได้พบกับทางในการเดินทางกับพวกเปาอีกในขัน้นต่อไป 女士们、先生们，列车很快就要到达万向站，请调直座椅靠背，将小桌板、窗帘恢复原位。列车到站，请顺序下车。下车时，请注意列车与站台之间的间隙。 感谢您选乘老中铁路有限公司动车组列车旅行。下一次旅行，我们期待能够与您再次相逢。